สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Animal Crossing จ้าสำหรับในวันนี้นะคะ ก็อยู่กันกับ BerBilly คนเดิมนะคะ เราก็เพิ่มเติมวันนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่ต่อจากครั้งที่แล้ว คือเราเนี่ยออกไปตามล่าหาสมาชิกตัวที่ 9 เข้าเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ในเกาะของเราเนี่ยก็มีสมาชิกอยู่ 8 ตัวแล้วนะคะ คือเป็นสมาชิกที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับพวกเขากันนะคะ ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนกันบ้างนะคะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับในวันอาทิตย์นี้นะคะ ถ้าใครไม่ได้ออกไปไหนนะคะ อยู่บ้านว่างๆก็รับชมคลิปจากช่องเราได้เลยนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน โอเค มาเริ่มกันที่สมาชิกตัวแรกเลยนะคะ ก็คือน้องทูทูนั่นเอง Oh my gosh <laughs> ไม่ใช่ Oh my ด้วยนะ เป็น Oh me Oh my gosh Nancy โอ้โห ฉันเพิ่งจะเดินไปทั่วเกาะเลยอะเธอรู้ไหมว่าการที่เราออกไปเจอผู้คนหรือให้ผู้คนเห็นหน้าเนี่ย ก็จะเป็นการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเอง แบบว่าเริ่มจะดังแล้วประมาณนี้นะคะ เริ่มปังแล้ว เป็นการแบบสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองนั่นเองสำหรับน้องทูทูนะคะ ก็จะเป็นน้องหมีสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีการใช้สีชมพูนะคะ ในการแบบ เบลอตรงขาแขนนะคะ แล้วก็จะมีตรงหน้านิดนึงนะคะ เป็นแบบสีชมพูอ่อนในประมาณนี้ ซึ่งน้องเนี่ยก็จะเป็นสาวป๊อปพอสมควรเลยนะ เพราะแบบพูดเก่ง friendly เข้าสังคมเก่งนะคะ แล้วก็แต่งตัวเก่งแล้วน้องก็เดินเก่งมาก <laughs> น้องเดินเก่งจนตกเฟรมไปเลย โอเค ก็ถึงว่านะคะ น้องออกมาเดินทุกวัน เพราะว่าอยากที่จะแบบว่า เป็นสาวฮอต มีชื่อเสียงเป็นของตัวเองนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูบ้านของน้องทูทูกันบ้างนะคะ นี่เลย โอ้โห สีชมพูพาสเทลนะคะ หลังคาก็มีเป็นความแบบสีครีมอ่อนๆนะคะ เข้ากับเจ้าของบ้านมากๆนะ คือหวานทั้งคนหวานทั้งบ้านเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ ชุดโต๊ะนะคะ วางไว้หน้าบ้านแบบนี้ เอาไว้แบบนั่งจิบกาแฟนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆเนี่ยก็จะมีเป็นโคมไฟสีขาวนั่นเอง สำหรับสมาชิกตัวที่2ของเกาะเรานะคะ ก็คือ น้องจูเลียหรือน้องจูเลียนของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ สีฟ้าแล้วก็มีเปลือกตาที่เป็นสีม่วง คือแบบโอ้โหรู้เลยนะคะ ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองนะคะ แล้วน้องเนี่ยก็จะเป็นคนเลิศเลิศเชิดเชิดอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยแคร์สังคมสักเท่าไหร่นะคะ ไหนดูสิ ถ่ายรูปฉันไปเนี่ยสวยหรือเปล่า นี่ออกกำลังกายแป๊บ <laughs> ก็คือเป็นคนที่แบบว่ามั่นๆนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านของน้องจูเลีย เป็นบ้านที่มีความสีเข้ากันกับน้องมากๆเลยนะคะ ก็คือประตูจะเป็นสีฟ้าแล้วก็หลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีออกโทนเขียวทะเล นี่สีเข้ากันกับ สีตัวของน้องเลยนะ ตัวสีบ้านก็จะเป็นสีขาวนะคะ ใสๆ แต่ฉัน เอาลายมาตกแต่งดอกไม้ก็ไม่เข้า ที่ล้างเท้าก็ไม่เข้า ไม่เข้ากับน้องเลยสักอย่างนะคะ <laughs> ขอแก้ตัวครั้งต่อไปนะ แล้วก็สมาชิกตัวที่3ของเกาะเรานะคะ นั่นก็คือ น้องบูเน่นั่นเอง เยอะเป็นยังไงบ้างพวก สบายดีไหมล่ะ สำหรับ น้องบูเน่นะคะ ก็คือสนิทกับเรามากๆเลย จนน้องเรียกเราว่าแชมป์นะคะ ไม่เรียกชื่อแล้วนะ คือแบบสนิทกันจนแบบมีนิคเนมของกันและกันอะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้เนี่ยฉันชอบบรรยากาศของที่นี่มากเลย คือแดดมันแรงดีมากๆ มันทำให้เราเนี่ยได้แบบว่ายังไง สดชื่นนะคะ คือได้ขับเหงื่อออกมานั่นเอง ก็สำหรับน้องบูเน่นะคะ ก็จะเป็นกอริลลานะคะ ที่รักการออกกำลังกายมากๆเลยนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ต้องนึกถึงกับอาจารย์ชัชชาตินะคะ ที่แบบประมาณนั้นเลย คือแบบเป็นคนตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ มีความเป็นแบบผู้นำ เป็นแบบผู้ชายแมนๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบการออกกำลังกาย ชอบงานที่แบบว่าต้องออกไปวิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งบูเน่ก็แบบเลิฟเลยอะไรประมาณนี้ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายรูปบูเน่ตอนหลับเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะแอบไปลง Facebook นั่นเอง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โอเค ไปดีกว่า น้องหลับไปแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของบ้านบูเน่นั่นเองนะคะ จะสังเกตว่าหน้าของน้องบูเน่เนี่ยจะมีเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัดกับสีแดงนั่นเองนะคะ บ้านเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาให้เหมือนกับน้องเขาเลยนะ ก็คือประตูเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ตัดด้วยไม้ที่เป็นสีแดงนั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นบ้านของน้องแองกัสนะคะ ซึ่งเป็นน้อง กระทิงนะคะ เป็นกระทิงชาวร็อก เพราะว่าตอนนี้น้องแบบไม่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ น้องแบบทำงานอยู่ในบ้านนะ เราก็ต้องเข้าไปหาน้องข้างในกันนะคะ ซึ่งบ้านของน้องเนี่ยก็จะมีความเป็นแบบ ชาวร็อก มีความแข็งแกร่งนะคะ นี่แสดงถึงความถึกทนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าของบ้านกันค่ะ นี่ <laughs> เจ้าของบ้านตอนนี้ก็คือกำลังวุ่นวายอยู่กับการทำงาน DIY นะคะ กำลังคิดเลย เอ้ย จะทำยังไงดีวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันต้องตอกยังไง แบบนี้นั่นเองนะคะ ดูจาก การตกแต่งบ้านนะคะ รู้เลยว่าเป็นคนที่ชอบสีแดงแล้วก็สีดำมากๆนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของน้องชาลีนั่นเอง โทนของสีบ้านก็จะเป็นโทนสีครีมนะคะ เบาๆ นี่ดูจากสีบ้านแล้วก็สีของหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีที่มีความละมุนเข้ากันมากๆนะคะ เราก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากหรอก ก็จะมีเป็น เก้าอี้นะคะ สีขาววางไว้ตรงข้างหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีปลูกดอกไม้สีขาว สีส้มแซมเข้าไปแบบนี้นะ ให้เข้ากับโทนสีบ้านค่ะ โอ้โห มาอยู่ตรงนี้นี่เอง วิ่งตามหาน้องชาลีทั่วเกาะเลยนะคะ หลบมาร้องเพลงอยู่ตรงนี้ ก็สำหรับชาลีนะคะ ก็เป็นน้องลิงเจ๊กเจี๊ยกนั่นเองนะคะ เป็นน้องผู้หญิงเนาะ แล้วก็เป็นคนที่สนิทกับเรามากๆเลย เอ๊ะ ฉันเหมือนเห็นเธออยู่ตรงนั้นนะ เธอมีฝาแฝดหรือเปล่าเนี่ย สงสัยว่าเดิน เดินรอบเกาะเลยค่ะ น้องก็เลยแบบแซวอะไรประมาณนี้นะ ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองอะนอนดึกมากๆเลยแบบว่าดึกดึกอะไรประมาณนั้นนะ เวลาฉันพูดว่าจะเข้านอนไวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็ชอบโทรมาตลอดเลย แบบว่าอะไรกันอีกละเนี่ย มีแต่เรื่องสำคัญนะคะ ที่ต้องคุยกับเพื่อนนั่นเอง โอ้ย ถึงว่าล่ะ ทำไมจะต้องมีกาแฟนะ ประมาณว่า กาแฟก็ต้องกินนะคะ เพื่อนก็ต้องคุย ก็ต้องนอนดึก ก็คือแบบมาบ่นให้ฟังนั่นเองนะ <laughs> โอเค ก็สำหรับน้องชาลีนะคะ ก็จะเป็นน้องลิงนะคะ ที่แบบคุยเก่ง friendly นะคะ แล้วก็มีความแบบจริตจักร้าน ชอบแซวอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะคะ นี่เป็นเพื่อนที่ดีมากเลย และนี่ก็เป็นบ้านของน้องหมาป่าโลโบนั่นเองนะ ก็ สำหรับตัวบ้านนะคะ ก็จะมีสีเทา แล้วก็หลังคาจะเป็นสีออกม่วงนะคะ โทนน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็พยายามปลูก พืชผลนะคะ ดอกไม้ต่างๆ ให้เข้ากับโทนบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้านนะ นี่เข้ากันกับลุคของน้องนะคะ ที่เงียบขรึมนั่นเอง โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะมาเจอกับน้องก่อนนะคะ น้องก็หน้าตาเป็นแบบหมาป่าโทนสีม่วงๆแบบนี้เลย เธอนั่นเองอะ ใช่ ฉันเอง ฉันตามหานายมานานมาก ฉันนึกว่านายเนี่ยไม่อยู่เกาะวันนี้ซะอีกนะ น้องก็จะเป็นคนแบบเงียบๆพูดน้อยอะไรประมาณนั้นนะ วันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าจะทำอะไร ก็เหมือนจะหมดวันไปแล้วแหละสำหรับฉันนะ น้องค่อนข้างจะเป็นคนเอื่อยๆเฉยๆสไตล์เจ้าชายเย็นชาอะไรประมาณนั้นนะคะ แบบเป็นแบบมีความแบบบอยๆ แล้วก็ไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่นะคะ เป็น introvert แล้วก็เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงสูงเลยนะ ดูดิ ไม่สนใจเราเลย <laughs> ไปแล้ว ไปอยู่ในโลกของเขาแล้ว Next station นะคะ ก็คือ ลูกบ้านตัวที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นบ้านของน้องแมวลอลลี่นะคะ นี่ ภายนอกเนี่ยก็จะมีความเป็นเหมือนกับบ้านที่อยู่ในป่าเลยนะทุกคน สีของบ้านเนี่ยก็จะเป็นสีไม้นะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็ ตรงหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้เลย น่ารักมากๆ ส่วนตัวน้องลอลลี่นะคะ ก็จะเป็นแมวสีฟ้าเทานะคะ น้องเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆเลยทุกคน แล้วก็หน้าตาน่ารัก อารมณ์แบบหัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ย เป็นเด็กที่แบบเรียนดีอันดับหนึ่งนะคะ ว่าน้องชอบอ่านหนังสือมากๆ ซึ่งตรงข้ามกับเรา <laughs> เป็นยังไงบ้าง บอนบอน บอนบอนก็คือเป็นเหมือนกับ คำพูดติดปากของเขานั่นเองนะคะ แต่ละตัวก็จะมีคำพูดที่ไม่เหมือนกันเลยเนาะ เธอได้อ่านเกี่ยวกับผลประเมินบ้านหรือยังล่ะ ฉันเนี่ยไม่กล้าที่จะอ่านมันเลย แบบว่า ฉันยังไม่กล้าที่จะอ่านเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ มันแย่เหรอ คือเราก็ยังไม่ได้อ่านเหมือนกันอะ <laughs> เอาละและนี่ก็คือบ้านหลังที่8ของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนก็ เรียกว่าไม่ของเราดิ สมาชิกคนที่8ของเรานั่นเอง ทรงบ้านเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่เหมือนกับเป็นบ้านเกาหลีเกาหลีเลยนะคะ น่ารักมากๆ นี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าของบ้านค่ะทุกคน คือแบบ โอ้ I love you มั่ว <laughs> ชอบน้องมากๆแบบรักน้องมากๆอ่ะ ซึ่งน้องเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าน้องเป็นผู้หญิงเรียกว่านางตลอดเลยอ่ะ แต่น้องเป็นผู้ชายสายหวานนั่นเอง Hey Nancy ดีใจจังที่ได้เจอเธอ Hoppity สำหรับ Hoppity ก็แต่ละคนก็จะมีคำพูดติดปากที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซาชาก็จะเป็น Hoppity นั่นเอง โอเค เธอชอบดูทีวีไหม ฉันชอบมากๆเลย ในทีวีเต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย ฉันดูไม่เบื่อเลยนะ ดูได้ทั้งวันเลย มีครั้งหนึ่งขอคิดหน่อยนะ มีเรื่องแปลกมากๆเกิดขึ้นกับฉัน แบบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆนะ ฉันเนี่ยพลอยหลับไปหน้าทีวี แล้วก็ตื่นขึ้นกลางดึก ทันใดนั้น ฉันก็เห็น บางอย่าง ฉันไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการค้าเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง ฉันแน่ใจมากๆ มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละ สรุปก็คือ น้องดูโฆษณาแต่จำไม่ได้ ว่ามันคือโฆษณาเกี่ยวกับอะไร นึกว่าเจอผีซะอีก โอเคค่ะ ซาชา สำหรับน้องซาชานะคะ ก็จะเป็นน้องกระต่ายสุดน่ารักนะคะ นี่หน้าตาบ้องแหวว นึกว่าสาวหวาน ที่จริงน้องเป็นชายสายหวานนั่นเอง สำหรับน้องซาชานะคะ ก็จะเป็นสายเลซี่นั่นเองนะทุกคน มีความแบบว่าเพ้อเพ้อมโนมโนนะคะ แล้วก็ชอบดูทีวี ชอบวิ่งเล่นนะคะ ชอบนอน ชอบอะไรที่มันแบบว่า <laughs> พูดไม่มีสาระสำคัญ <laughs> จะว่าน้องไม่เอาน้องเริ่มหน้าบูดแล้ว โอเค ก็สำหรับน้องซาชาก็เป็นตัวที่เราชอบมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ขนาดชอบนะเนี่ย และนี่ก็เป็นบ้านของสมาชิกตัวล่าสุดของเรานะคะ นั่นก็คือน้องโอลิเวียนั่นเองนะ หลังจากที่เราไปตามล่าหาน้องมานะคะ แล้วก็วันนี้น้องก็ได้มาอยู่ในเกาะของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบ้านก็จะมีความคล้ายๆบ้านสไตล์อังกฤษเลยนะคะ คุณหนูคุณหนูมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องกัน นี่ โอ้โห สำหรับน้องแมวโอลิเวียคือด้านในคือสวยมากๆอะ คือสีโทนของผนังบ้านกับพื้นนี่คือเข้ากับตัวของน้องมากๆเลยนะคะ เป็นโทนม่วงๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบสีแดงแซมๆด้วยนะคะ ดูจากลายดอกไม้ข้างหลังนะ น้องก็มีความคล้ายๆแมวญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ นี่ ชอบแบบสีแดงตรงขามากๆเลย เฮ้ย ฉันยังไม่ได้ขุดบ่อเลย ฉันควรจะพักได้แล้วนะ แบบว่าไปแช่น้ำร้อนอะไรแบบนั้นน่ะ ไม่ ฉันจะต้องทำให้เสร็จในวันนี้ น้องโอลิเวียอยากพักแล้วนะคะ คือแบบกวาดบ้านมาตั้งแต่เช้านะคะ ยังกวาดไม่เสร็จเลยนะคะ ก็รอให้น้องเขาจัดบ้านเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็เป็นน้องแมวโอลิเวียนั่นเองจ้า เอาละค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ชอบเพื่อนบ้านตัวไหนของเรากันบ้างคะ ก็ยังไงอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในเกม Animal Crossing คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย เย้